อากาศยามบ่ายของกรุงเทพแผดเผาจนผิวแสบร้อน กลิ่นหอมฉุนของเครื่องเทศจากร้านอาหารริมทางปะปนกับควันเสียรถยนต์ลอยอบอวลไปทั่ว พร้อมเสียงแตรรถกึกก้องไม่ขาดสาย ท่ามกลางความอลหม่านนั้น พลันปรากฏร่างห้าบุรุษต่างมิติ ยืนตระหง่านอยู่กลางสี่แยกไฟแดง ทุกสายตาของชาวกรุงหันมามองอย่างแปลกใจ โกคู ตัวเอกผู้หิวโหยแห่งดราก้อนบอล อุทานด้วยท้องร้อง หิวจังเลย ตาโตขณะมองหาแหล่งพลังงานแห่งใหม่ ลูฟี่ กัปตันโจรสลัดหมวกฟางแห่งวันพีซกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้น นี่มันที่ไหนกันเนี่ย มีอะไรให้ผจญภัยบ้างนะ ไซตามะ ฮีโร่หัวโล้นผู้ไร้เทียมทานแห่งวันพันช์แมน ยืนกอดอกนิ่งเฉย สีหน้าเบื่อหน่ายราวกับว่าความวุ่นวายนี้ไม่ได้น่าสนใจเลยแม้แต่น้อย นารูโตะ นินจาจอมคาถาแห่งโคโนฮะ สับสนงนงง พยายามมองหาป้ายบอกทาง แต่มีเพียงตัวอักษรไทยที่ไม่คุ้นตา รีไวล์หัวหน้าหน่วยสำรวจผู้เย็นชาแห่งผ่าพิภพไททัน มองไปรอบๆด้วยสีหน้าขยะแขยงเล็กน้อย สกปรกจริง นี่มันสุขอนามัยแบบไหนกัน เหล่าฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ต้องเผชิญกับศัตรูที่คาดไม่ถึง นั่นคือชีวิตประจำวันอันแสนจะโกลาหลของเมืองหลวงไทย ท่ามกลางความสับสน โกคูที่อดรนทนไม่ไหว พุ่งตรงเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองทันที สั่งมาสิบชามรวด สร้างความตกตะลึงให้แม่ค้า ลูฟี่ใช้พลังยางยืดของตนช่วยเด็กน้อยที่ทำของเล่นตกน้ำ และได้รับรอยยิ้มตอบกลับพร้อมมะม่วงน้ำปลาหวานเป็นรางวัลเล็กๆ ไซตามะบังเอิญช่วยคุณยายเข็นรถเข็นขึ้นสะพานลอยอย่างง่ายดาย แต่ก็กลับมาด้วยสีหน้าเบื่อหน่ายดังเดิม นารูโตะพยายามสื่อสารกับคนท้องถิ่นด้วยท่าทางประกอบ จนได้น้ำใจจากนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่พาไปวัดอรุณ สอนให้เขาเรียนรู้การทำบุญและไหว้พระอย่างถูกต้อง รีไวล์ยังคงกังวลเรื่องความสะอาด เขาพยายามจัดระเบียบแผงลอยที่เกะกะ และถูพื้นทางเดินเท้าด้วยผ้าเช็ดหน้าที่ติดตัวมา บรรดาฮีโร่ต่างเริ่มต้นการปรับตัวในวิถีของตนเอง โดยไม่รู้เลยว่ากรุงเทพมีบทเรียนอีกมากมายรอพวกเขาอยู่ ทุกการกระทำของพวกเขาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ต่างสร้างทั้งเสียงหัวเราะและความประหลาดใจให้กับชาวบ้านที่ได้พบเห็น ก่อให้เกิดเรื่องเล่าขานถึงกลุ่มคนแปลกหน้าผู้ทรงพลังไปทั่วขุงน้ำและตรอกซอกซอยของมหานครแห่งนี้ ความปั่นป่วนเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ โกคูต้องการประลองพลังกับรถติดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาคิดว่ารถติดคือศัตรูที่ต้องเอาชนะด้วยการพยายามเคลื่อนย้ายรถทีละคันด้วยพลังมหาศาล จนเกือบจะทำให้ถนนยุบ ลูฟี่เข้าใจผิดคิดว่าการแข่งขันเรือยาวในคลองแสนแสบ เป็นการต่อสู้แย่งชิงสมบัติ จึงกระโดดลงไปช่วยพายเรือด้วยพลังผลปีศาจจนเรือพุ่งแซงคู่แข่งไปไกลลิบๆสร้างความวุ่นวายให้คณะกรรมการตัดสิน ไซตามะถูกขอให้ไปช่วยจับงูที่เลื้อยเข้าไปในบ้านเรือน แต่เขากลับจัดการจนบ้านพังไปครึ่งหลัง เพียงเพราะงูตัวนั้นไม่ยอมต่อสู้กลับ นารูโตะใช้คาถาแยกเงาพันร่าง ช่วยนักท่องเที่ยวที่หลงทางพร้อมกันหลายสิบคน จนทำให้ระบบจราจรมนุษย์ปั่นป่วนไปหมด ส่วนรีไวล์ผู้เคร่งครัดเรื่องระเบียบและวินัย พยายามจะบังคับให้แม่ค้าแผงลอย จัดร้านให้เป็นระเบียบตามมาตรฐานที่เขาคิด จนแม่ค้าหลายคนหนีไป ชาวบ้านเริ่มมองพวกเขาด้วยความกังวล เพราะการกระทำที่บริสุทธิ์ใจของเหล่าฮีโร่นั้น กลับสร้างความอลหม่านที่ยากเกินความควบคุม เหตุการณ์ถึงจุดวิกฤตเมื่อเทศกาลลอยกระทงใกล้เข้ามา การกระทำของเหล่าฮีโร่สร้างความตื่นตระหนกและการเข้าใจผิด จนเกิดข่าวลือแพร่สะพัดว่ามีปีศาจต่างมิติมาป่วนเมือง ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเริ่มมองพวกเขาด้วยความไม่ไว้ใจ โกคูที่พยายามจะช่วยแบกกระทงขนาดยักษ์ไปลอย ดันทำกระทงหล่นแตกเสียหาย ลูฟี่ที่ต้องการช่วยจุดพลุกลับทำให้พลุพุ่งไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง จนเกิดความโกลาหลเล็กน้อย ไซตามะพบว่าตัวเองไม่สามารถใช้พลังในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เลย เขารู้สึกเบื่อหน่ายยิ่งกว่าเดิม เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปหมด นารูโตะเสียใจที่ชาวบ้านไม่เข้าใจในเจตนาดีของเขา รีไวล์เองก็รู้สึกว่าความพยายามที่จะจัดระเบียบของเขานั้นไร้ผล ท่านเจ้าอาวาสวัดประจำชุมชนที่สังเกตการมาตลอดจึงเข้ามาไกล่เกลี่ย ท่านสอนเขาเรื่องความพอเพียงและการประนีประนอม ชี้ให้เห็นว่าบางปัญหาแก้ได้ด้วยความเข้าใจและปรับตัวไม่ใช่แค่พลังกำลังเท่านั้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหล่าฮีโร่เริ่มคิดทบทวนการกระทำของตน ในคืนวันลอยกระทงที่เต็มไปด้วยแสงเทียนและกลิ่นธูปหอมกรุ่น โกคูเรียนรู้ที่จะใช้พลังเบาๆ ช่วยยกเรือกระทงที่ชาวบ้านร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นอย่างระมัดระวัง ลูฟี่ใช้ทักษะการปีนป่ายอันคล่องแคล่ว ช่วยประดับประดาโคมไฟริมคลอง สร้างสีสันและสดใส นารูโตะใช้คาถาแยกเงา ช่วยแจกกระทงและรอยยิ้มให้กับเด็กๆ อย่างอ่อนโยน รีไวล์ผู้ซึ่งรังเกียจความสกปรก ได้รับหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยรอบงาน เขาวางแผนการจัดการขยะและการไหลเวียนของผู้คนอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับคำชมจากทุกคน แม้แต่ไซตามะก็ยังคงช่วยคุณยายขายข้าวเกรียบปากหม้ออย่างเงียบๆ และบังเอิญช่วยหยุดการทะเลาะวิวาทเล็กๆ โดยไม่ตั้งใจด้วยการปรากฏตัว ทุกคนในกรุงเทพต่างประจักษ์ว่าเหล่าฮีโร่ต่างเข้าใจถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยอย่างถ่องแท้ พวกเขาไม่ได้ใช้พลังเพื่อพิชิต แต่เพื่ออยู่ร่วมกันและเป็นส่วนหนึ่งของสังคม คำถามที่ว่าใครจะรอดก็ได้รับคำตอบ เพราะพวกเขาไม่ได้แค่รอด แต่พวกเขาได้ปรับตัวและเป็นที่ยอมรับ พวกเขาได้พบบ้าน แห่งใหม่ในใจกลางกรุงเทพ สยามเมืองยิ้ม ที่มอบบทเรียนอันล้ำค่าให้เขาตระหนักว่า พลังที่แท้จริง คือการเข้าใจและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และพวกเขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลือในกรุงเทพอย่างมีความสุข